อู้ยจ้ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าฮอดพระเอกระเบียบวาทศิลป์ สมัยอดีต สมัยแต่ก่อนเนาะค่ะ ผู้ใดเคยเห็นแน่ค่ะ แฟนคลับ FC หลายผู้หลายคนนี่เคยเห็นบ่จ้า พระเอกระเบียบวาทศิลป์ มื้อนี้เอาเว้าก่อนเด้อจ้า ขอโทษเด้อจ้า มื้อนี้พามาชมบรรยากาศของภูเขาเด้อค่ะ วิวสวยงามเด้อค่ะ อยากให้แฟนคลับ FC ผู้น่ารักทุกผู้ทุกคนได้เห็นวิวสวยๆ วิวงามๆ นี่ล่ะ ที่ยายแสงได้เชิญชวนแฟนคลับ FC หลายผู้หลายคนผู้น่ารักของยายแสงมาเที่ยวนี่ล่ะ ก็เพราะบรรยากาศมันดี บรรยากาศวิวมันสวยค่ะ ถึงได้ชักชวนอยากให้แฟนคลับ FC ผู้น่ารักทุกผู้ทุกคนมาเที่ยวบ้านยายแสงนี่ล่ะค่ะ สิได้มาชมบรรยากาศที่สดชื่น ถ้าเฮาอยู่แต่ในเมืองหลาย บ่ได้เบิ่งบรรยากาศธรรมชาติ มันก็บ่สดชื่นเด้อจ้ะ นี่แหละอยากให้มาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเฮา ภูเขาที่สวยงามที่แบบเย็นสบายตานะคะ นี่ถึงได้เชิญชวนแฟนคลับ FC ผู้น่ารักทุกผู้ทุกคน แม่นสิอยู่อายุน้อยอายุหลายก็มาได้เด้อค่ะ มันมาง่ายค่ะ มันบ่ได้มายากดอกจ้ะ จังหวัดเลยนี่ อำเภอภูเรือนี่ค่ะ ยอดภูคั่งนะคะ สวยที่สุดค่ะ สวยที่สุด งามที่สุดค่ะ นี่ล่ะ มีเป็นขั้นบันได บันได บันได มีที่แบบ มีที่พักที่สวยงามสวยหรู มีร้านกาแฟที่น่าชม น่าดื่ม น่ากินค่ะ ถึงอยากให้แฟนคลับ FC ผู้น่ารักของยายแสงมาชมมาเบิ่งนะคะ เอา มื้อนี้ก็สิเว้าฮอดหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ที่มีพระเอกสุดหล่อค่ะ สมัยแต่ก่อนเนาะ พระเอกสุดหล่อของเฮา หน้าตาหล่อเหลา หุ่นดี หล่อ หล่อ หล่ออีหลีค่ะ บ่แม่นหล่อเล่นๆ เว้าเรื่องหล่อจริงๆ ผู้ใดอยากเบิ่ง ผู้ใดอยากเห็น เอามาเบิ่งนะจ้ะ พระเอกระเบียบวาทศิลป์นะจ้า นี่ค่ะ เห็นแล้วยัง พระเอกระเบียบวาทศิลป์ ผู้ใดรู้จักค่ะ ผู้ใดรู้จักแน่ เบิ่งเอาเด้อจ้า เดี๋ยวจะว่ายายแสงเว้าบ่จริงว่าหล่อส่ำใดพุ้น เบิ่งนำรางวัลน้ำใจเด้อค่ะ โอ้ย พุ้นเบิ่งมาลัยเด้อค่ะ บ่แม่นพวงน้อยๆ ค่ะ อยากให้ฟังจักหน่อย เป็นจั่งใด เสียงม่วนบ่ค่ะ เสียงดีบ่ค่ะ ปื๊ด พี่น้องเบิ่งมาลัย ขนาดสมัยอดีตเด้อค่ะนี่
ผมขอกำราบด้วยมิตรไมตรี สวัสดีมีชัยทุกคน ฟ้าเบื้องบนละบันดลใจแฟน
ได้ยินแล้วเนาะค่ะ พระเอกสุดหล่อได้ยินแล้วเนาะ เป็นจั่งใดค่ะ ถืกใจแฟนคลับ FC สุผู้สุคนบ่ ว่าพระเอกสุดหล่อแต่ก่อนนี่ โอ้โห บ่ธรรมดาเนาะค่ะ บอสบอย ศิริชัยของเฮานี่ ตอนอยู่ระเบียบวาทะศิลป์นี่ บ่ได้ธรรมดาเลยค่ะ สุดเพอร์เฟกต์มากเลยค่ะ สุดอลังการงานสร้างเลยค่ะ สมกับเป็นพระเอกยืนหนึ่งเท่าทุกมื้อนี้เนาะ อุ้ย ความหล่อบ่มีลดจ้ะ มีแต่เพิ่มค่ะ ยิ่งเดี๋ยวนี้ยิ่งอายุหลาย ยิ่งมีแต่ความหล่อเพิ่มขึ้น บ่มีลดลงเลยจ้ะ ตั้งแต่ใดแต่ไรเลยค่ะ ปุ้น เห็นบ่ ลีลาการฟ้อน ความน่ารัก ความเทคแคร์กับแฟนคลับ FC กะยังคงเหมือนเดิม ยังบ่เปลี่ยนแปลง ยังแบบน่ารักจั่งใดก็น่ารักอยู่จั่งซั้น บ่มีวันเปลี่ยนแปลง บ่รู้กี่ปีกี่ปีมาก็บอสบอย ศิริชัยก็ยังเหมือนเดิม ยังแบบให้ความสำคัญกับแฟนคลับ FC ตลอด ผลงานก็ออกมาได้ดีได้สวยสุดเลิศ นี่ล่ะ ระเบียบวาทะศิลป์นี่ก็บ่แม่นธรรมดานะคะ สร้างศิลปินพระเอกหมอลำออกมาได้สุดยอด สุดยอดอีหลีค่ะ สมกับเป็นมหาวิทยาลัยสร้างศิลปินหมอลำออกมาให้กับแฟนคลับ FC ได้ชมได้เบิ่งแบบสุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีค่ะ บอสบอย ศิริชัยของเฮานี่ ความหล่อนี่นะ บ่มีที่ติซั่นเถาะ นี่ล่ะพระเอกหมอลำยืนหนึ่งที่ครองใจแฟนคลับ FC ตลอด 8 ปีเท่าทุกมื้อนี่ 8 ปี 8 ปีหมอลำใจเกินร้อยอีหลีเนาะ นี่ล่ะ ครองแชมป์ ครองความเป็นหมอลำผู้ดีมาจนได้ 8 ปีนี่ก็ถือว่าสุดยอด ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกวิกฤตทุกเส้นทาง ผ่านทุกเรื่องราวมาให้กับ คือแบบให้แฟนคลับ FC ได้ชื่นชม ได้เอาเป็นไอดอลของตัวเองนี่ก็ถือว่ามันสุดยอดอีหลี สุดยอดหาที่ติบ่มี สุด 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 จนว่าบ่รู้ว่าอีสุดแบบใดสำหรับบอสบอย ศิริชัย หรือน้องบอย ศิริชัยของเฮาเนาะ พ่อเอ ภักดีนี่ก็คือเพิ่นก็มีแบบ เป็นพ่อที่ดีที่สอนลูกออกมาได้ดี สำหรับน้องบอย ศิริชัย บอสบอย ศิริชัยของเฮาเนาะ ที่ตอนไปอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์ ไปอยู่กับพ่อเอ๊ะ ก็ถือว่าพ่อเอ๊ะเป็นพ่อผู้หนึ่ง เป็นครูผู้หนึ่งที่เฮ็ดให้ผลิตศิลปินได้โดดเด่นออกมาให้กับแฟนคลับ FC ได้ชม เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ฟังนะนี่นะ หากอันใดผิดพลาด หรือเว้าอันใดตะขุกตะขัก ขาดตกบกพร่องตรงใดก็ขอโทษขออภัย หากผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า